สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับรายการ มาร์กี้บิวตี้กูรู นะคะ แล้ววันนี้นะคะกี้อยู่ที่ ฮาชิเดนทัลคลินิก นะคะ หลายๆคนนะคะสงสัยว่า ฟันของกี้สวยอยู่แล้วนะคะ แล้วกี้จะมาทำอะไรที่ ฮาชิเดนทัลคลินิก นะคะ จริงๆแล้วฟันกี้อ่ะของเดิมนะคะของกี้เป็นคอมโพสิตวีเนียนะคะ แต่กี้จะมาแก้เป็นเออเซรามิก วีเนียนะคะ ที่ชื่อ อี แม็ก นะคะอืม แล้วก็รายละเอียดฟันของกี้นะคะ ก็คือมันยังดูยาวไป ดูแบบว่า ไม่สวยธรรมชาตินะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะทำให้สวยธรรมชาติมากขึ้น โดยวันนี้จะมาใส่ตัว สำรองก่อนนะ เพราะว่า เออเพื่อนๆนะบอกว่า เวลาเห็นฟันกี้อ่ะ มันจะมีคราบเหลืองๆนิดนึงอ่ะทุกคน เพราะว่าอายุการใช้งานของวีเนียนะคะ คอมโพสิตวีเนียมันจะมีอายุการใช้งานสองปีนะคะ ซึ่งพอครบสองปีมันจะเริ่มติดสีติดกลิ่นแล้วทุกคน กี้ก็เลยตัดสินใจนะคะ มาแก้ที่ฮาชิเดนทัลคลินิก เพราะที่นี่นะคะเขามีนวัตกรรมใหม่ที่สามารถเจียฟันได้แค่ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตรนะคะ แต่วันนี้กี้มาพูดอ่ะอาจจะไม่เชื่อนะ เดี๋ยววันนี้ไปถามคุณหมอโดยตรงดีกว่านะคะ เดี๋ยวตามกี้มาเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวกี้จะเริ่มแล้วนะคะ วันนี้ทำอะไรให้กี้บ้างนะคะคุณหมอปอง
เดี๋ยวรื้อคอมโพสิตเก่า
หรือคอมโพสิตเก่า
เนาะแล้วก็ดูหน้าฟันที่เหลืออยู่ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะค่ะคราวนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะลองตัวชั่วคราวเนี้ยที่เราดีไซน์กันมาเลือกทรงกันมาแล้วโยชิสไตล์
ค่ะ อ่า
เออ ลองมาดูซิก๊อปปี้มาเลยว่ามันเป็นยังไงเนาะเราลองเปลี่ยนลุคดู
เขินแล้ว โอเคค่ะ อ่ะ
โอเค
จำภาพฟันเก่าไว้ก่อนนะคะ อืม
เดี๋ยวจะมาดูนิวกี้ใหม่
ใช่หลายๆคนบอกว่าฟันกี้ดูสวยอยู่แล้วทำทำไม แต่ <laughs> พอมาตรวจอะปัญหามันเยอะมากทุกคน เช่นแบบว่าฟันมันยาวเกินไป แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าคราบเหลืองมันติดตรงขอบฟันเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าคอมโพสิตวีเนียนะคะ มันมีอายุการใช้งานแค่สองปีนะคะ ตอนนี้มันหมดอายุแล้วทุกคนต้องมาแก้แล้วนะคะ
Ever since the day that you went away, you went away.
You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers, flowers to me,
ไม่เจ็บเลยค่ะ
เออโอเค
อ่ะปึ๊บ
อืม อืมคือความ
อันนี้คืออันที่รื้อ
อันนี้คือความจริงนะคะทุกคน อ๋อครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่
อืม ความจริงอันเนี้ยคุณหมอ โอเค
สีเข้มอะเนาะ
ใช่สีเข้มมันก็เลยต้องทำ
สีเข้ม
Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Ever since the day that you went away, you went away, you went away. Ever since the day that you went away,
ไม่เจ็บเลย แตกต่างกับ ครั้งที่ หรือครั้งที่สองอ่ะ อันนั้นคือ เลาะฟันแบบเจ็บมากอันนี้ไม่เจ็บเลยจริงๆนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะใส่ตัวชั่วคราวแล้วนะทุกคนตอนนี้ <laughs> เจียฟันเอ้ยอะไรนะเอาฟันคอมโพสิต ข้างบนออกแล้วนะคะทุกคน
Flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms, arm, arm, arm. Sending flowers to me,
ฟันสวยมาก
แต่ยังไม่ใช่สีนี้เนาะ
แต่ยังไม่ใช่ของจริงนะคะอันนี้เป็นตัวชั่วคราวนะคะ อืมดูเด็กลงนะเนี่ยเอาดี
แล้วคือตัวชั่วคราวเราแบบเราฟันแบบไม่เป็นแบบแหว่งแหว่งด้วย
ๆใช่
ในขณะที่เราของจริง
ใช่ค่ะ
ประทับใจไหมคะพี่กี้
ประทับใจ ทำนานมากอีกหนึ่งอาทิตย์นะคะก็จะมาใส่ตัวจริงใช่ไหมคะคุณหมอ
อืม
โอเคค่ะ
ไหนโชว์แบบของเดิมหน่อย
แต่ปากยังชาอยู่นะคะตอนนี้ อันนี้เป็นของเดิมนะคะอันนี้ฟันยาวฟันคนแก่
ในของใหม่
ตอนนี้เราเหลือสิบแปดขวบ
Ever since the day that you went away, you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.
อ่าวันนี้ทำอะไรบ้างนะคะคุณหมอปอ
วันนี้เราใส่ชั่วคราวไปแล้วหลุดไปหมดแล้ว
เหลือสองซี่
<laughs> หลุด เหลืออยู่สองซี่เดี๋ยวลองดูก่อนว่าตัวจริงอ่ะที่เราที่ทำดีไซน์มามันเป็นยังไงเนาะแล้วลองถ่ายรูปดูหลายมุมอันที่ทำมาอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราหรืออะไรเงี้ยที่เราเลือกทรงเลือกอะไรมาจะได้ปรับแก้กันก่อนได้เนาะ
จะใช้ได้ไหม โอเค เอาเรื่อง ค่ะ โอเคค่ะ
โอเค ขอลองนะ
ตอนนี้ทดลองนะคะ ยังไม่ใส่ยังไม่ได้แปะจริงๆนะคะ
เออ
อันนี้แค่วางเฉยๆใช่ไหมคะคุณหมอ ชอบแล้วชอบฟันใหม่มาก
อัน อันนี้คือวางเฉยๆเหรอแม่
ใช่วางเฉยๆ
อุ๊ย
สวยมากเธอ ก็คือวันนี้นะคะ ฟันก็ยังต้องแก้อยู่อีกรอบนึงนะคะ อืม อันนี้ยังไม่ได้นะทุกคน คุณหมอ
แสดง
คุณหมอยังไม่อนุมัตินะคะ
แสดงว่าคุณหมอแบบ
เราต้องอยู่กับฟันเหลืองๆไปอีกหนึ่งวัน
คุณหมอเขาใส่ใจมากเลยใช่ไหมคะพี่กี้
ใช่ค่ะ โตกี้เองบอกว่าได้แล้วแต่คุณหมอว่ายังไม่ได้ต้องเอาไปแก้ใหม่ ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าทำใหม่นะคะทุกคน อันนี้แค่แปะ แค่แบบว่าลองเฉยๆ วันนี้นะคะเป็นวันลองฟันจริงเซรามิกวีเนียสิบซี่ด้านบนครั้งที่สองนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้ใส่ไหมหลังจากเมื่อวานเรา fail ไปนะคะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่ายังใช้ไม่ได้ต้องปรับแก้อีกก็คือตรงเนี้ย เอาขึ้นอีกนะคะ เอาลงอีกแล้วก็ตรงเนี้ยเขี้ยวมันดูใหญ่ไปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้มากี้จะได้ใส่ไหม หลังจากกี้ลง Facebook ส่วนตัวตอนนี้นะคะ คุณหมอ มีคนอยากรู้มากว่าเซรามิกของฮาชิคลินิกเนี่ยเป็นซี่ๆใช่ไหมคะ หรือว่าเป็นแผงอะไรอย่างเงี้ย คนจะ คนจะไม่เข้าใจเยอะมากเลยอ่ะ
อ๋อ ว่ามันซ้อนได้ไหมแยกชิ้นหรือเปล่า
ใช่ให้คุณหมอลองแบบว่าจับให้ดูได้ไหมคะว่า
อ่ะลองหยิบ
มันเป็นชิ้นๆเลย
อ๋อเป็นชิ้นอย่างนี้เลย
พี่ขา
ค่ะ
วันนี้จะใส่แล้วเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเพราะว่า เมื่อวานแค่ลงใน Facebook อะคุณหมอบอกว่า ต้องเอาไปแก้อีกใช่ไหม ยังไม่ perfect อะกี้ลงคนยังมาชมเยอะมาก เป็นไงคุณหมอเห็นแล้วปลื้มใจไหม
ขอบคุณค่ะ อ๋อ ดีใจด้วย <laughs> รู้สึกดีว่างานออกมาโอเคแต่ว่าต้องแก้อีกนิดนึงเมื่อกี้บางมุมมันยังไม่ได้เราเอาออก
ค่ะ อืม ก็คือวันนี้แล้วเนาะหวังว่าไม่แก้แล้วนะ
ใช่ต้อง หวังว่า <laughs> หวังว่าอย่างนั้น
เพราะว่ามากกี้อยากมีฟันสวยแล้ว เพราะว่าตอนนี้ฟันเหลืองไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เสร็จเรียบร้อย complete แล้วนะคะ ยิ้มมั่นใจมาก ขอบคุณคุณหมอบอกนะคะ ตั้งใจทำให้มากเลยอ่ะ รู้สึกได้แบบ ซาบซึ้งมากในการมีฟันสวยในครั้งนี้นะคะ สวยมั่นใจไม่กลัว ฮาชิเดนทัลคลินิกเท่านั้นค่ะ